สวัสดีครับวันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ คือวันเพ็ญเดือนสาม วันเพ็ญเดือนสามขึ้น15ค่ำเดือนสามนะครับ วันนี้เป็นวันมาฆบูชา ซึ่ง เราก็ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับ ได้ถ่ายคลิปไว้ ก็อยากจะให้ท่านรู้ว่า วันนี้เป็นวันสำคัญอย่างไรสำหรับตัว ผมนั้น วันเพ็ญเดือนสามนั้นคือวันเกิด เดือนไทยนะครับเป็นวันเกิดซึ่ง เราจะเกิดวันนี้วันเพ็ญเดือนสาม เมื่อ70 ปีเมื่อ78 ปีที่แล้วคุณตาได้ เกิด วันเพ็ญ เกิดมา ในวันพระพอดีจะเกิดตอนเช้านะครับเกิดตอนเช้า แล้วก็มา78 ปีผ่าน78 ปีผ่านไป วันเกิดมันก็เลื่อนเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนจาก วันที่5วันที่5เดือนกุมภาพันธ์มันเป็นวันที่ วันนี้วันที่12เดือนกุมภาพันธ์เปลี่ยนไปหลายวันทีเดียว นะครับเปลี่ยนไปหลายวันทีเดียวแต่วันนี้วันเกิดนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะวันแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปมันจะเปลี่ยนไปวันเปลี่ยนไปวันครึ่งวันอย่างนี้จะเปลี่ยนไป คุณตาก็ วันก็เปลี่ยนไปจาก วันที่5มาเป็นวันที่12แต่เปลี่ยนไปพอถึง ครบรอบ ครบหนึ่งรอบหมายความว่าหนึ่งรอบคือ12 ปีเนี่ย12 ปีมันจะกลับมาคงที่คือ ตรงเดือนพอดีนะครับตรงเดือนพอดี นะครับ คุณตาก็ได้ ติดตรงนี้ไว้นะครับได้ติดตรงนี้ไว้ ก็ พอถึงวันนี้ เราก็ทุกปีเราก็จะมานั่งอยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้แหละปีหน้าอาจจะเปลี่ยนไปนะครับเปลี่ยนไปอีก นะครับเปลี่ยนไปอีก เราก็ให้มาดูวันนี้พระจันทร์เต็มดวงมากแต่ว่า เครื่องถ่ายเราไม่ค่อยดีมันก็จะมีแสงออกมามากมายนะครับแสง แสงซึ่งน่าจะ สวยงามมันก็เปลี่ยนแปลงไปนะครับ แสงคุณตาก็พยายามถ่ายไว้ ถ่ายเก็บไว้เฉยๆนะครับถ่ายเก็บไว้เฉยๆ นะครับ เมื่อวันก่อนก็ถ่ายเก็บไว้ แต่ว่า มันไม่ตรงกับวัน ไม่ตรงกับวันเกิด เพราะไม่ตรงกับวันเดือนเกิดเดือนไทยปีไทย นะครับปีไทย วันเพ็ญเดือน สาม วันเพ็ญเดือนสาม นะครับ วันเพ็ญเดือนสามก็คือ ต้องไปดูในปฏิทิน100 ปีนะครับในปฏิทิน100 ปีซึ่ง เราก็ ก็ตรงนะครับก็ตรงคุณตาก็ดูว่ามันตรง นะครับดูว่ามันตรง นะครับแต่วันนี้เดือนกลมมากกลมบ้องเลย นะครับกลมบ้องเลย นะครับ ก็อยากจะให้ดูกันนะครับอยากจะให้ดูกัน ตอนนี้ลูกชายเขาก็บอกว่า มันไม่ตรงนะพ่อมันไม่ตรง